เดี๋ยวดิอ่ะ
สวัสดีค่ะมากินกับกับ
ผักอบกรอบเหรอคะ ไหน ไหนแกะดูห่อใหญ่มากเลยค่ะ น้องเคสกินไหมคะ กินค่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่แกะ แม่แกะให้น้องเคสเท ดูสิ นี่ห่อใหญ่มากเลย อร่อยด้วย
ถ้าถึงมาดูถูกินผลไม้ทำไมแม่
หืม เป็นผลไม้ นี่ค่ะ โอ้โห เต็มเต็มเลย อ่ะเฮ้พี่เคสเท ว้าว ได้เยอะไหมดูดิ
โอ้
โอ้ ว้าว เยอะไหมลูก
เอาเอาในกล่องมา
อ่ะอันนี้กล่อง
อืมอืม
อร่อยไหม ไหนแม่กินด้วย นี่มีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่ อืม อร่อย
อะไรอ่ะ
อร่อยไหมลูก อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย
มาเอานี่
อืมป้อนแม่ อืม <laughs> วันนี้ดี อ่ะ ขึ้นหมดเลย เนี่ย แม่แข็งนะคะ กรอบอร่อย อืม เหมือนกินขนมเนี่ย เนาะ อืม อร่อยนี่ เยอะมากเลย พี่เคสชอบพี่เคสเป็นคน ไม่ทานผักนะคะ ปกติเป็นคนไม่ทานผัก เป็นสิ่งแรกที่เคสยอมกิน มีกล้วยด้วย อร่อยลูกเนาะ
อันนี้มะนาว
หืมมีมะนาวด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่มะนาว อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะไม่เรียกไม่ถูก
แม่เราแบบแบบมันคือมะนาว
อ้าวเหรอ อ๋อ นี่คือมะนาว ไหนกินดูจิ กินมะนาว
อืม
อืม ไม่ใช่มะนาว อร่อยมาก
เปรี้ยว
มันคือ อะไรนะ ไม่
ขนมเหรอ
อืม
ที่เป็นอร่อยอ่ะ
มันก็พูดไม่ถูก กินอย่างเดียว อันนี้ซื้อเขามากิน
แม่ น้องแก้วหนูกิน
นี่ค่ะอันนี้
แม่เอาแก้วมา
อร่อย
เอาแก้วหนูกินหนูหนูหนูไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม กัดเลย กัดแรงๆ กัดเบาๆก็ได้มันไม่ได้แข็ง
เป็น อันนี้เหมือน อันนี้เหมือนไม่ทรายเลยอ่ะ
มันเป็นสตรอเบอรี่ เออไม่ใช่
เหมือนไป เหมือนไปฟังเลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ เฟรนช์ฟราย อ๋อน้องเกดบอกเหมือนเฟรนช์ฟรายนี่
มัน
เหมือนเฟรนช์ฟราย
มันคือแครอทใช่ปะ
ใช่ลูก มากินอยู่ อืม อร่อยอ่ะ เนาะ อืม โอเคไม่กินเลย กินอิ่มแล้วเมื่อกี้ไปห่อหนึ่ง
เอาอันนี้ดู
อืม อร่อยไหมล่ะ อืม
อร่อย
อืม เยี่ยมเลย บอกดิ อืม อร่อยรู้เนาะ แม่กินจะหมดละ
คนหนูจะไม่หมดเลยเนี่ย
อืม
แม่กินอันนี้ปะหนูแบ่งหนูแบ่งให้
กิน แม่ซื้อไว้เยอะกินได้เลย
หนูแบ่งให้แม่
กินหมดแม่จานหนึ่ง
หนูดูอันไหนแม่ แม่หนูว่า ดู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 ว้าว
ว้าว อันนั้นพุทรา
ซา
พุทรา
อันนี้น้องเคเลย
อันนี้แครอท อ่ะปะ
แม่มาเหมือนลูก
อร่อยจริงค่ะเนาะอร่อยไหมลูกอืม อืม <laughs> อืมไม่แข็ง เหมือนอารมณ์เหมือนกินเลอย่างเงี้ย แต่รสชาติได้นะมีประโยชน์อะ อืม อันนี้ทำไมแข็ง เอาไม้อ่ะ อ๋อ อันนี้จะแข็งนิดนึงอันนี้น่าจะเป็น
ผักผักผัก
มันม่วงมั้ง
ผัก ผัก
อันนี้มันอะไรนะถั่วฝักยาว
อืมอืม
อืม
เราเอากิน
กินนี่อยู่ แล้วหนูกินเลยลูก หนูจะกินอันไหน
หนูอิ่มเลยอิ่มเลย
หนูอิ่มแล้วไม่อิ่มไวอ่ะ อืม ถั่วฝักยาวกรอบมาก อร่อย เอาไปกินกับส้มตำได้ไหมเนี่ย อืมเขาไม่มีเขาไม่ทำไอ้นี่นะ
แครอท
อะไรนะไอ้
แค
ส้มตำอบกรอบ
แครอทแม่เก่งแม่เก่งแล้วแครอทแครอท
อืมเดี๋ยว ป้อนแต่แม่